สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ายามค่ำรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของความลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ายามค่ำ กันด้วยนะครับไปฟังกันครับในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำยมห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกไม่ไกลนักเคนชายหนุ่มนักโบราณคดีรุ่นใหม่ไฟแรงได้รับข่าวจากชาวบ้านว่า มีการค้นพบซากเรือโบราณขนาดใหญ่จมอยู่ใต้น้ำใกล้กับคุ้งน้ำลึกที่ชาวบ้านเรียกว่าวังวนเจ้าที่เคนเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่มีความหลงใหลในประวัติศาสตร์และโบราณคดีเขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้พร้อมกับต้นเพื่อนสนิทผู้เป็นนักดำน้ำมากประสบการณ์ และมีนาผู้ช่วยนักโบราณคดีสาวผู้รอบรู้ ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้มีอาถรรพ์นะครับเคนมีนากล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลขณะที่พวกเขากำลังเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ริมตลิ่ง เคยมีคนลงไปงมหาของเก่าแล้วหายสาบสูญไปหลายคนแล้ว ก็แค่เรื่องเล่าขานกันไปเองนะมีนาเคนตอบอย่างไม่ใส่ใจ ใต้น้ำนั่นอาจจะมีอะไรที่สำคัญกว่าที่คิดก็ได้ต้นพยักหน้าเห็นด้วยผมเคยดำน้ำมาหลายที่แล้วไม่เคยเจอผีสางอะไรเลย ทั้งสามคนสวมชุดดำน้ำและลงไปในแม่น้ำยมที่มืดมิดและเย็นเฉียบใต้น้ำนั้นมีกระแสน้ำไหลเอื่อยๆทัศนวิสัยไม่ดีนักมีตะกอนและสาหร่ายลอยอยู่เต็มไปหมดพวกเขาใช้ไฟฉายส่องนำทางค้นหาซากเรือตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน ไม่นานนักต้นก็ส่องไฟฉายไปที่บางสิ่งบางอย่างขนาดใหญ่ ที่จมอยู่ก้นแม่น้ำมันคือซากเรือไม้โบราณที่มีขนาดใหญ่มากตัวเรือปกคลุม ไปด้วยตะไคร่น้ำและโคลนแต่ยังคงรักษารูปทรงเดิมไว้ได้เกือบสมบูรณ์ เจอแล้วต้นส่งสัญญาณบอกเคนและมีนา เคนรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากการค้นพบเรือโบราณขนาดนี้ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในวงการโบราณคดีพวกเขาว่ายน้ำเข้าไปใกล้ซากเรือมากขึ้นเรื่อยๆแสงไฟจากไฟฉายของพวกเขาส่องให้เห็นรายละเอียดของเรือผนังเรือแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงดูราวกับเป็นเรือของชนชั้นสูงหรือกษัตริย์ในสมัยโบราณ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจเรืออยู่นั้นจู่ๆกระแสน้ำก็เริ่มแปรปรวนอย่างกระทันหันน้ำเริ่มหมุนวน เป็นวงกลมขนาดใหญ่รอบๆตัวเรือแรงดูดของกระแสน้ำดึงร่างของพวกเขาเข้าไปใกล้เรือมากขึ้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นน่ามีนาส่งสัญญาณด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากภายในเรือ เป็นเสียงคล้ายเสียงโซ่ตรวนกระทบกัน และเสียงครวญครางต่ำๆที่ฟังดูโหยหวนและเจ็บปวด เคนส่องไฟฉายเข้าไปในช่องว่างของเรือ และก็เห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดมิดของเรือมันคือร่างเงาขนาดใหญ่ที่ดูคล้ายมนุษย์ แต่มีรูปร่างผิดปกติผิวหนังของมันซีดเผือดราวกับถูกแช่น้ำมานานดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำเรืองแสงในความมืด และมีผมยาวสยายที่ลอยฟูอยู่ในน้ำ มันคืออะไรกันนะต้นส่งสัญญาณด้วยความหวาดกลัว ร่างเงานั้นพุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติมันมีบางอย่างที่น่ากลัว และน่าสะพรึงกลัวอย่างอธิบายไม่ถูกเคนรู้ทันทีว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่เพียงแค่ซากเรือโบราณธรรมดา แต่มันคือสิ่งลี้ลับที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแห่งนี้ ร่างเงาขนาดใหญ่พุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วที่น่าตกใจกรงเล็บที่ยาวเฟื้อยและแหลมคมของมันพุ่งตรงมาที่เคนเคนหลบหลีกอย่างฉิวเฉียดแรงปะทะจากวิญญาณทำให้เขาหมุนคว้างไปในน้ำมันคือพรายน้ำต้นส่งสัญญาณด้วยความตกใจ ผีจมน้ำที่เฮี้ยนที่สุดในแม่น้ำยม วิญญาณนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ร่างกายของมันบิดเบี้ยวผิดรูปผิวหนังเป็นสีเขียวซีดราวกับจมอยู่ในน้ำมานานดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำเรืองแสงในความมืดมิดของแม่น้ำและมีผมยาวสยายสีดำที่พลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำรอบๆตัวมัน พรายน้ำส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาทมันพุ่งเข้าใส่มันอย่างรวดเร็วต้นพยายามใช้มีดที่พกติดตัวมาฟันไปที่ร่างของพรายน้ำแต่มันก็ทะลุผ่านไปราวกับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ทำอะไรไม่ได้เลยต้นส่งสัญญาณด้วยความสิ้นหวัง พรายน้ำไม่สนใจต้นมันพุ่งเป้าไปที่เคนอีกครั้งกรงเล็บของมันฟาดเข้าที่แขนของเคนจนชุดดำน้ำฉีกขาดเลือดซึมออกมาในน้ำทำให้เคนรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง มีนาซึ่งอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยส่องไฟฉายไปที่พรายน้ำเธอมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าตกใจบนร่างของมันบริเวณหน้าอกของพรายน้ำมีรอยแผลขนาดใหญ่เหมือนถูกแทงด้วยของมีคม และมีผ้าคาดศีรษะสีแดงที่ดูเก่าแก่รัดอยู่ที่หน้าผาก มันต้องการอะไรจากเรามีนาส่งสัญญาณ ทันใดนั้นกระแสน้ำใต้น้ำก็เริ่มไหลลวนอย่างรุนแรงอีกครั้งแรงดูดมหาศาลดึงร่างของพวกเขาให้จมลึกเข้าไปในวังวนนั้นพรายน้ำคำรามกึกก้องมันพยายามจะจับตัวเคนให้จมลงไปในก้นแม่น้ำเคนพยายามว่ายน้ำหนีสุดชีวิตแต่กระแสน้ำที่เชี่ยว และพลังของพรายน้ำก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้เขารู้สึกเหมือนอากาศในปอดกำลังจะหมดลงเรื่อยๆต้นและมีนาพยายามจะช่วยเคนแต่พวกเขาก็ถูกกระแสน้ำพัดพาออกไปไกลพรายน้ำจับร่างของเคนได้แล้วมันลากเขาดำดิ่งลงไปสู่ความมืดมิดของก้นแม่น้ำเคนพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่เป็นผล เขาเห็นดวงตาสีแดงก่ำของพรายน้ำจ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาตแค้นราวกับจะบอกว่าเจ้าจะต้องอยู่กับข้าตลอดไป สติของเคนเริ่มเลือนรางเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลงไป ต้นและมีนาพยายามดิ้นรนว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ เมื่อโผล่พ้นน้ำพวกเขาก็รีบว่ายเข้าฝั่งอย่างรวดเร็วด้วยความตกใจและหวาดกลัวต่อสิ่งที่เพิ่งเจอมา เคน เคนอยู่ไหน มีนาตะโกนเรียกชื่อเพื่อนเสียงสั่นเครือด้วยความกลัว ต้นมองไปยังจุดที่เคนจมหายไปแต่ก็ไม่เห็นร่องรอยใดๆของเขาแล้ว เคนจมลงไปแล้ว มันดึงเคนลงไป พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีทั้งเหนื่อยล้าหวาดกลัว และเสียใจกับการจากไปของเพื่อนสนิทขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวังก็มีเสียงคนดังขึ้นมาจากด้านหลังชายชราคนหนึ่งยืนอยู่บนริมตลิ่งเขาดูแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ดูเหมือนจะทำจากผ้าใยกล้วยมีรอยสักยันต์เต็มตัว และถือไม้เท้าที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง พวกเอ็งเจอพรายน้ำเจ้าที่เข้าไปแล้วสินะชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำดวงตาคมกริบของเขากวาดมองสำรวจต้นและมีนา ต้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายชราฟังชายชราฟังอย่างสงบก่อนจะถอนหายใจยาวข้ารู้แล้วพรายน้ำตนนี้เป็นวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในเรือโบราณนั่นเอง ชายชราแนะนำตัวว่าชื่อลุงคำเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าโบราณที่อยู่ไม่ไกลจากคุ้งน้ำแห่งนี้ลุงคำบอกว่าพรายน้ำตนนี้คือวิญญาณของเจ้าหญิงปิ่นมณีพระธิดาของกษัตริย์ในสมัยโบราณที่ล่องเรือมาตามแม่น้ำยม และถูกลอบปลงพระชนในเรือลำนั้นศพของพระองค์ถูกถ่วงน้ำไปพร้อมกับเรือทำให้วิญญาณของพระองค์ไม่ไปผุดไปเกิดกลายเป็นพรายน้ำเฝ้าสมบัติในเรือและอาฆาตแค้นผู้ที่รุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของพระองค์ แต่ทำไมพรายน้ำถึงลากเคนลงไปล่ะครับมีนาถาม เพราะมันเห็นเคนเป็นผู้ชายลุงคำตอบพรายน้ำตนนี้เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายโดยผู้ชายความแค้นที่สุมอยู่ในอกทำให้มันเกลียดชังผู้ชายทุกคน ลุงคำบอกว่าวิธีเดียวที่จะช่วยเคนได้คือต้องตาหาสร้อยมรกตศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นของเจ้าหญิงปิ่นมณีสร้อยเส้นนั้นถูกซ่อนอยู่ในหีบสมบัติที่อยู่ในเรือโบราณสร้อยมรกตศักดิ์สิทธิ์มีพลังอำนาจที่จะสะกดวิญญาณของเจ้าหญิงปิ่นมณีให้สงบลงได้ แต่เราจะลงไปในเรือได้ยังไงครับต้นถามใต้น้ำนั่นมันอันตรายมากลุงคำยิ้มอย่างลึกลับข้ารู้ทาง เขามองไปยังท้องฟ้าที่กำลังเริ่มสว่างขึ้นพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางกัน รุ่งเช้าลุงคำพาต้นและมีนาออกเดินทางสู่จุดที่ซากเรือ จมอยู่กลางวังวนเจ้าที่คราวนี้พวกเขาไม่ได้ลงไปในน้ำทันที แต่ลุงคำนำทางพวกเขาไปตามริมตลิ่งผ่านป่าโปร่งที่ยังคงชุ่มชื้นจากน้ำค้างในยามเช้า เราจะไปที่ไหนกันครับลุงคำมีนาถาม เราจะไปยังถ้ำบาดาลลุงคำตอบเป็นถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำเชื่อมต่อกับวังวนเจ้าที่ถ้ำแห่งนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะนำทางพวกเองเข้าไปในเรือโบราณได้ โดยไม่ถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพา ลุงคำยังคงเตือนพวกเขาว่าถ้ำบาดาลนั้นไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยเพราะมีสิ่งลี้ลับและวิญญาณมากมายที่สิงสถิตอยู่ในนั้น เมื่อมาถึงบริเวณหน้าผาชันที่ติดกับแม่น้ำลุงคำก็ชี้ไปยังช่องว่างเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินขนาดใหญ่มันเป็นทางเข้าสู่ถ้ำบาดาลที่ดูมิดชิดและยากจะมองเห็น ทางเข้าอยู่ตรงนั้นลุงคำกล่าวระวังตัวให้ดี ต้นและมีนาสวมชุดดำน้ำอีกครั้งและดำดิ่งลงไปในช่องว่างนั้นภายในถ้ำมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่างมีเพียงแสงจากไฟฉายของพวกเขาเท่านั้นที่ส่องนำทางอากาศภายในถ้ำเย็นเยือก และมีกลิ่นอับชื้นของดินและหินปูนคละคลุ้งไปทั่ว พวกเขาว่ายลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังเป็นระยะระยะและเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากที่ไกลๆก็เริ่มดังขึ้นรอบตัวพวกเขา รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่เลยนะต้น มีนากระซิบเสียงสั่น ทันใดนั้นแสงไฟจากไฟฉายของพวกเขาก็ส่องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่น่าตกใจภายในถ้ำเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดโครงกระดูกบางส่วนถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวนสนิมเครือดูเหมือนจะเป็นร่างของนักเดินทางหรือนักผจญภัยที่เคยหลงเข้ามาในถ้ำแห่งนี้และต้องจบชีวิตลงที่นี่ นี่มัน หลุมศพนี่หว่าต้นอุทานด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากด้านหลังของพวกเขาเมื่อหันกลับไปมองพวกเขาก็เห็นร่างเงาสีดำทะมึนลอยวนเวียนอยู่รอบๆตัวพวกเขาพวกมันคือวิญญาณของผู้ที่ตายในถ้ำแห่งนี้ดวงตาของพวกมันเบิกโพลงไร้แววชีวิต และพยายามจะเอื้อมมือมาจับตัวพวกเขา ลุงคำที่รออยู่ด้านนอกถ้ำเริ่มสวดมนต์เสียงมนต์สะกดดังก้องไปทั่วถ้ำทำให้วิญญาณเหล่านั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และล่าถอยไปชั่วคราว รีบไป ลุงคำตะโกนบอกพลังของข้าจะถ่วงเวลาได้ไม่นานนักต้นและมีนาว่ายน้ำไปตามทางเดินในถ้ำอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจวิญญาณที่ยังคงลอยวงเวียนอยู่รอบๆตัวพวกเขาพวกเขารู้ว่าถ้าช้าไปแม้แต่วินาทีเดียวชีวิตของเคนอาจจะจบลง และพวกเขาเองก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในโครงกระดูกที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ ต้นและมีนาว่ายน้ำลึกเข้าไปในถ้ำบาดาลอย่างรวดเร็ว โดยมีเสียงสวดมนต์ของลุงคำดังแว่วมาจากด้านหลังเป็นระยะระยะภายในถ้ำเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำท่วมอยู่เต็มไปหมดเบื้องหน้าของพวกเขาคือซากเรือโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำลำนั้นนั่นเองตัวเรือ จมอยู่กลางโถงถ้ำมีแสงจันทร์ส่องลอดช่องว่างด้านบนลงมาเพียงเล็กน้อยทำให้มองเห็นรายละเอียดของเรือได้ลางๆเรามาถึงแล้วต้นส่งสัญญาณบอกมีนา พวกเขาว่ายน้ำเข้าไปใกล้ซากเรือมากขึ้นเรื่อยๆแสงไฟจากไฟฉายของพวกเขาส่องให้เห็นร่องรอยการถูกทำลายบนตัวเรือเหมือนถูกสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ทำร้าย ทันใดนั้นเสียงครวญครางต่ำๆก็ดังขึ้นจากภายในเรือเป็นเสียงที่คุ้นเคยสำหรับต้น และมีนามันคือเสียงของพรายน้ำหรือวิญญาณของเจ้าหญิงปิ่นมณี มันอยู่ในเรือ มีนาส่งสัญญาณด้วยความกังวล พวกเขาว่ายเข้าไปในช่องว่างของเรืออย่างระมัดระวังภายในเรือมืดมิด และเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพังที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นอับชื้นคละคลุ้งไปทั่วต้นส่องไฟฉายไปที่บางสิ่งบางอย่างที่นอนอยู่กลางเรือมันคือร่างของเคนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเรือใบหน้าซีดเผือดดวงตาปิดสนิทรอบๆตัวเขาเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพัง และสิ่งของเครื่องใช้โบราณที่จมอยู่ใต้น้ำเคน มีนาส่งสัญญาณด้วยความตกใจรีบว่ายเข้าไปหาเพื่อน ทันใดนั้นร่างของพรายน้ำก็ปรากฏขึ้นจากเงามืดมันลอยอยู่เหนือร่างของเคนดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างอาฆาตแค้น พวกแก จะต้องตายที่นี่ เสียงของพรายน้ำดังขึ้นในความคิดของพวกเขาเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวด พรายน้ำพุ่งเข้ามาหาต้นและมีนาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติมันใช้กรงเล็บแหลมคม พยายามจะคว้าตัวพวกเขาต้นพยายามใช้มีดที่พกติดตัวมาฟันไปที่ร่างของพรายน้ำแต่มันก็ทะลุผ่านไปราวกับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีนาส่องไฟฉายไปที่พรายน้ำอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าตกใจบริเวณหน้าอกของพรายน้ำมีแสงสีเขียวอ่อนๆส่องประกายออกมาจากภายในร่างของมัน และมีผ้าคาดศีรษะสีแดงที่ดูเก่าแก่รัดอยู่ที่หน้าผาก สร้อยมรกต มีนาส่งสัญญาณบอกต้น เธอจำได้ว่ายายมาบอกว่าสร้อยมอกตศักดิ์มีพลังอำนาจที่จะสะกดวิญญาณของเจ้าหญิงปิ่นมณีให้สงบลงได้ พรายน้ำไม่สนใจต้นและมีนามันพุ่งเป้าไปที่เคนอีกครั้งราวกับต้องการจะดึงวิญญาณของเคนออกไปต้น และมีนารู้ดีว่าถ้าพวกเขาไม่หาสร้อยมรกตให้เจอเคนจะต้องตายอย่างแน่นอน พวกเขาพยายามว่ายน้ำไปที่บริเวณที่แสงสีเขียวอ่อนๆส่องออกมาจากร่างของพรายน้ำพรายน้ำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อต้นพยายามจะคว้าสร้อยออกจากหน้าอกของมัน การต่อสู้ใต้น้ำที่น่าสะพรึงกลัวกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด ต้นพยายามคว้าสร้อยมรกตออกจากหน้าอกของพรายน้ำอย่างสุดแรง แต่ร่างของพรายน้ำกลับต้านทานไว้อย่างรุนแรงมันใช้กรงเล็บฟาดไปที่ต้นจนชุดดำน้ำฉีกขาดเลือดซึมออกมาในน้ำ เร็วเข้าต้น มีนาส่งสัญญาณด้วยความร้อนรน ต้นรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี และใช้มือข้างหนึ่งจับสร้อยมรกตแน่นก่อนจะกระชากสร้อยออกมาจากร่างของพรายน้ำอย่างแรง ทันทีที่สร้อยมรกตหลุดออกจากร่างของพรายน้ำแสงสีเขียวมรกต ก็สว่างวาบขึ้นมาในเรือแสงนั้นแผ่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้ร่างของพรายน้ำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสร่างของมันสั่นสถานอย่างรุนแรงพลังอำนาจของสร้อยมรกตกำลังสะกดวิญญาณร้ายของมัน พรายน้ำพยายามจะพุ่งเข้ามาหาต้นเพื่อแย่งสร้อยคืนแต่ก็ถูกพลังของสร้อยมรกตักขังไว้ดวงตาของมันที่เคยแดงก่ำด้วยความอาฆาตแค้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวนวลใบหน้าของมันที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความโกรธก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมเผยให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวที่สวยงามแต่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย แสงสีเขียวมรกตสว่างจ้าขึ้นอีกครั้งร่างของพรายน้ำค่อยๆสลายตัวกลายเป็นกลุ่มควันสีขาวที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำก่อนจะจางหายไปในที่สุดเสียงกรีดร้องเงียบลงความรู้สึกเย็นเยือกในอากาศก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน ทันใดนั้นร่างของเคนก็กระตุกเล็กน้อยดวงตาของเขาค่อยๆลืมขึ้นเขามองไปรอบๆด้วยความสับสนก่อนจะเห็นต้น และมีนาที่กำลังส่งสัญญาณมาหาเขา เคน นายฟื้นแล้วมีนาส่งสัญญาณด้วยความดีใจสุดขีด เคนพยายามลุกขึ้นนั่งเขารู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างแต่ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในตัวเขา ต้นและมีนาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เคนฟังเคนรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากที่พรายน้ำลากเขาลงไปใต้น้ำเราต้องรีบกลับขึ้นไปข้างบน ต้นส่งสัญญาณลุงคำคงเป็นห่วง พวกเขาว่ายน้ำออกจากซากเรือโบราณอย่างรวดเร็ว และว่ายน้ำกลับขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างปลอดภัยเมื่อโผล่พ้นน้ำพวกเขาก็เห็นลุงคำยืนรออยู่บนริมตลิ่ง ลุงคำยิ้มอย่างพึงพอใจพวกเองทำสำเร็จแล้ว เคนต้นและมีนาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ลุงคำฟังอย่างละเอียดลุงคำพยักหน้าเข้าใจเขาอธิบายว่าวิญญาณของเจ้าหญิงปิ่นมณีได้รับการปลดปล่อยแล้วเพราะสร้อยมรกตศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยให้วิญญาณของเธอสงบลงและไปสู่สุคติ สร้อยมรกตเส้นนี้มีความสำคัญมากลุงคำกล่าวพลางรับสร้อยมาจากต้น มันคือสิ่งที่จะปกป้องคุ้งน้ำแห่งนี้จากสิ่งชั่วร้าย และจะช่วยให้วิญญาณร้ายไม่สามารถกลับมาทำร้ายใครได้อีกลุงคำนำสร้อยมรกตศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บไว้ในศาลเจ้าโบราณของเขาเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และคุ้มครองชาวบ้านในหมู่บ้าน เคนต้นและมีนาตัดสินใจที่จะไม่สำรวจเรือโบราณอีกต่อไปพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากประสบการณ์ครั้งนี้ว่าโลกนี้มีสิ่งเร้นลับมากมายที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจและบางครั้งการเคารพ และไม่รุกล้ำอาณาเขตของสิ่งเหล่านั้นก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดพวกเขาพักฟื้นร่างกายและจิตใจอยู่ที่หมู่บ้านของลุงคำหลายวันจนกระทั่งอาการบาดเจ็บหายดี และจิตใจก็สงบลงพวกเขาได้เรียนรู้จากลุงคำเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งลี้ลับอย่างเคารพก่อนเดินทางกลับเคนได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับลุงคำเพื่อใช้ในการดูแลศาลเจ้า และเป็นทุนในการอนุรักษ์พื้นที่บริเวณคุ้งน้ำแห่งนี้ลุงคำรับเงินด้วยรอยยิ้มและอวยพรให้พวกเขาเดินทางปลอดภัย เมื่อพวกเขากลับมาถึงโลกภายนอกชีวิตของเคนต้น และมีนาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเคนยังคงทำงานด้านโบราณคดี แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจให้กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากขึ้นต้นยังคงเป็นนักดำน้ำแต่เขาจะระมัดระวังในการดำน้ำในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยมากขึ้น ส่วนมีนาเธอกลายเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องลี้ลับอย่างเต็มตัว และมักจะเล่าเรื่องราวการผจญภัยครั้งนี้ให้เพื่อนๆ ฟัง วังวนเจ้าที่ริมแม่น้ำยมยังคงอยู่เงียบสงบ แต่เรื่องราวของพรายน้ำเฝ้าสมบัติ และซากเรืออโบราณก็ยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อเตือนใจผู้คนให้เคารพธรรมชาติ และสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และเพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีก แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องเล่าสุดหลอน ที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับอีกต่อไป